สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปล่อยรถอีกแล้วนะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าเองยังไม่เคยดูรถเลย วันนี้เห็นรถเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยประทับใจไหมคะ
ก็สวยดีครับ
อืมตอนวันที่มาจองเนี่ยคือให้พี่มาดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่มาดู
อืมเป็นยังไงบ้างคะรีวิวจากพี่โอเคไหมเอ่ย
โอเคเขารีวิวอย่างดีอ่ะ
<laughs> โอเคค่ะ แล้วก็สภาพของจริงตรงปกไหมคะพี่
<laughs> ตรงครับที่เขาให้ดูจากรูปไปอะตรง
อืมตรงเนาะแล้วเนี้ยใช้เอ่อเวลาในการเซ็นนานไหมแล้วก็เอกสารยุ่งยากหรือเปล่า
ก็เอกสารไม่ยุ่งยากก็เซ็นประมาณเมื่อวันอังวันพุธ
อ่า
พอวันจันทร์นี่คือรับรถแล้วครับ
รู้ผลอ่าโอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวหนูขอฝากความประทับใจให้หน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงในการบริการหรือการออกรถที่เต็นท์หนูอะค่ะ
ก็บริการดีนะครับ มีการแบบส่งสอบถามให้ติดตามให้ว่าเออได้รถเมื่อไหร่หรือผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
คือ support ดีมากครับ
อันนี้ฟรีดาวน์ไหมคะพี่
พี่ดาวครับ
อ่าฟรีดาวน์นะคะคันนี้แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าพี่เจ๋งเนี่ยคือซื้อประกันภัยเองเพื่อให้ยอดผ่อนนะคะ ตามที่พี่เจ๋งต้องการอ่ะต้องแจ้งไว้ก่อนเลยเนาะไม่เมคกันนะคะ ก็ขอบคุณพี่เจ๋งมากๆเลยนะคะ ที่เลือกมาซื้อรถกับหนูเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ